อืมสวัสดีครับ เพลินไปนิดนึง นั่งทะเลาะกับ Microsoft Copilot อยู่ ใครที่ติดตามผมมาโดยตลอดคงพอจะทราบแหละว่าผมนี่ชอบหาเรื่องทะเลาะกับ เอ ไอ มาโดยตลอด และเรื่องราวของ Vlog วันนี้คงไม่ต้องบอกเล่าหรอกว่าเราจะเจอกันกับอะไร เพราะที่วางอยู่ตรงหน้าผมมันไม่ใช่หม้อหุงข้าว แต่มันเป็นโน๊ตบุ๊คหรือบางท่านอาจจะเรียกว่า Laptop โดยเป็น gaming Notebook ซีรีส์ล่าสุดซีรีส์ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสี่ จากทาง Lenovo ในตระกูล LOQ หรือว่าตระกูล LOQ จากปกติที่เรามักจะนึกถึง Legion เมื่อนึกถึง gaming Notebook ของ Lenovo แต่ตอนนี้เรามี LOQ ที่เป็นซีรีส์ประหยัดลงมา อย่างเช่นตัวที่ผมได้มาตรงนี้ สิบห้า ไอ อาร์ เอ็กซ์ เก้า มีราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ไต่ไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวสเปค ไม่ว่าจะเป็นตัว CPU หรือว่าจะเป็นตัวการ์ดจอแยก อย่างที่ผมได้มาตรงนี้เป็นโมเดลท็อป ขับเคลื่อนด้วย Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบสี่ ในรหัส หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ โดยเป็น CPU ยี่สิบ core ยี่สิบแปด thread บางคนอาจจะงงทำไมต้อง ยี่สิบ core ยี่สิบแปด thread ปกติมันจะคูณ สอง เพราะปัจจุบันนี้ Intel มีเทคโนโลยีไฮบริดนะครับ เป็น Core P แล้วก็ Core E ในส่วนของ Core P นี่ แปด core สิบหก thread ด้วยเทคโนโลยี Hyper Threading แล้วก็ Core E อีก สิบสอง core รวมกันเป็น ยี่สิบแปด thread บอกเลยทรงพลังเอาเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอเกม จะเป็นคนทำงานหรือ Content Creator ที่จะเล่นไปด้วย stream ไปด้วย หรือว่าจะตัดต่อคลิปเพื่ออัปโหลดสร้างรายได้ทาง YouTube ทาง Twitch อะไรต่างๆนะครับ เรามาดูความแรงของ CPU กันก่อนเลยดีกว่า บอกไปแล้วว่าเป็นโมเดลท็อปของตระกูลนะครับ ก็ลองมาดูกันนะ เดี๋ยวผมเสียบจอแยกให้ดูก่อนนิดนึง จากนั้นเดี๋ยวเราเข้ามาว่ากันในส่วนของรายละเอียดสเปคโดยรวมโดยภาพรวมของเครื่องนี้นะครับ รวมทั้งเรื่องของการออกแบบว่ามันมีอะไรน่าสนใจ มีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆบ้าง ตามที่ทาง Lenovo ได้อัปเกรดมาจากโมเดลปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ จากที่บอกไปว่า CPU อ่ะเป็น Core ไอ เจ็ด Gen สิบสี่ Gen ล่าสุด แล้วก็มี Core Thread ที่มหาศาล ซึ่งบอกก่อนเลยนะครับ บางคนนี่ใช้งานเดสก์ท็อปอยู่อาจจะมีอายม้วนเลยนะ ก็ด้วยคะแนนของ Cinebench ที่ออกมานี่แตะ สองหมื่นเจ็ดพัน เลยทีเดียวนะครับ บางจังหวะเห็น สองหมื่นเจ็ดพัน ด้วยซ้ำเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับความแรงของฝั่งเดสก์ท็อปนะ มันแรงกว่า Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ ซะอีกในกรณีที่ไม่ได้ปลดล็อก Power Limit แต่ถ้าหากว่าปลดล็อก Power Limit นี่แรงพอๆกันเลย ใครที่ใช้เดสก์ท็อปเห็นไหม มีหนาวจริงๆนะครับ คราวนี้ก็ลองมาดูคะแนนในส่วนของ CPU-Z กันบ้าง CPU-Z นี่มันติได้ เจ็ดร้อย กว่าๆ เยอะมากเลยนะ แล้วก็ Multi ก็ หมื่นสองพัน สำหรับตัว เอส เอส ดี ที่ให้มานะครับ ก็จะเป็น เอส เอส ดี พี ซี ไอ อี เอ็น วี เอ็ม อี Gen สี่ เอ็กซ์ สี่ ความเร็วในระดับ ห้าพัน บวก ไม่ต้องกังวลเลยคอเกม โหลดรวดเร็วปรูดปราดทันใจอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคะแนน สาม ดี Mark อยู่ในช่วง หมื่นหนึ่งพัน นี่ถือว่าเยอะมากกับความเป็นโน๊ตบุ๊กเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ผมพอสมควรเลยกับโน้ตบุ๊กในปัจจุบันนี้ที่มันทรงพลังสามารถเทียบเคียงกับเดสก์ท็อปในหลาย ๆ โมเดล แรงกว่าเดสก์ท็อปในระดับ mid-end หรือว่าระดับกลาง ๆ ของใครหลาย ๆ คนด้วยซ้ำไปนะครับ และก่อนที่เราจะไปดูความสามารถในการเล่นเกม เพราะมันคือ gaming Notebook ตรงนี้เรามานะครับ รับชมลองมาดูเกี่ยวกับเรื่องของตัวการดีไซน์เรื่องของตัวเครื่องนะครับ ว่างานเนี้ยบขนาดไหน มีอะไรโดดเด่นมีอะไรเป็นพิเศษกันบ้างนะครับ เริ่มต้นเรื่องของตัวหน้าจอเป็นอะไรที่ถูกใจคอเกมแน่นอนนะออกมาเนี่ยเอาใจคอเกมจริงๆ หน้าจอในขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ความละเอียด ดับเบิลยู คิว เอช ดี นะครับ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี หรือว่า สอง เค นั่นเอง แถมยังมีเทคโนโลยี Variable Refresh Rate หรือว่า G-Sync รวมทั้งอัตรา Refresh Rate ที่สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ เล่นเกมนี่ไม่ต้องกลัวละ ไม่มีแล้วละเรื่องของภาพฉีก panel เป็น ไอ พี เอส สีสันสดใสสวยงามแน่นอนนะครับ ไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้ว พูดถึงตัวคีย์บอร์ดกันเลยแล้วกันสำหรับคีย์บอร์ดนี่ถูกใจคอเกมแน่นอน เพราะอะไร เพราะมีแสงสีมี อาร์ จี บี แบ่งออกเป็น สี่ โซนนะครับ สามารถเปลี่ยนแสงสีได้ตามต้องการเพียงแค่กดปุ่มฟังก์ชันแล้วก็กดปุ่ม Space Bar นะครับ อยากได้สีอะไรปรับเปลี่ยนเอาตามใจชอบ ไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับตัวซอฟต์แวร์ให้เสียเวลา และนะครับ ในเรื่องของการกดนี่ออกแบบมาให้มีระยะการกดเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ถามว่าทำไมเราจะต้องให้ความสนใจหรือให้ความสำคัญกับเรื่องของระยะการกด คอเกมสำคัญมาก ถ้าเกิดกดลึกไปบางทีตอบสนองไม่ทันใจอีกนะครับ เสียจังหวะ เสียเชิง แพ้ได้ หรือถ้าเกิดว่าตื้นไปบางทีมันอาจจะลั่นก็ทำให้เกิดความผิดพลาดในการเล่นเกมได้ รวมทั้งยังมีเทคโนโลยี Anti Ghost ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าในระหว่างเล่นเกมอาจจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับที่เวลาเรากดปุ่มหลายๆปุ่มพร้อมกัน นอกจากนี้ตัวคีย์บอร์ดยังมีชุด numpad มาให้ด้วย เป็นอะไรที่ถูกจริตผมมากเลยนะครับ เพราะว่าผมนี่ค่อนข้างคุ้นเคยกับคีย์บอร์ดแบบ full size พอไม่มี numpad บางทีกดแล้วตัวเลขตรงนี้มันไม่คุ้นเคย ส่วนปุ่มฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็ครบถ้วนตามมาตรฐานของโน้ตบุ๊กทั่วๆไป ใครที่ใช้งานโน้ตบุ๊กอยู่ก็น่าจะคุ้นเคยกันดี บริเวณใกล้ๆกันสำหรับปุ่ม power ก็จะมี แอล อี ดี ที่คอยเปลี่ยนสถานะ เวลาที่เราเปลี่ยนโหมดนะครับ กดฟังก์ชันแล้วก็กดปุ่ม Q สีก็จะเปลี่ยนอย่างเช่นสีม่วงก็จะเป็นโหมด custom ที่เราเซตเองได้นะครับ สีฟ้าโหมด Quiet หรือว่าโหมดเงียบ สีขาวนี่ก็คือ auto ซึ่งสีขาว auto ตรงนี้นะ ทาง Lenovo มีเทคโนโลยีเกี่ยวกับ เอ ไอ เข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยสำหรับ Lenovo เอ ไอ Engine Plus ใช้ชิป เอ ไอ ในรหัส แอล เอ หนึ่ง ตัวล่าสุด โดยมันจะเข้ามาจัดการเกี่ยวกับเรื่องของโหมดพลังงานที่ผมเปลี่ยนสาธิตให้ดู หากว่าเราอยู่ในโหมด balance ตัว เอ ไอ จะเข้ามาจัดการให้เราโดยอัตโนมัติ ขึ้นอยู่กับ Workload หรือว่าขึ้นอยู่กับซอฟต์แวร์หรืองานที่เราใช้งานอยู่ในเวลานั้นนะครับ เมื่อหากว่า CPU ต้องการพลังงานมากกว่า เอ ไอ ก็จะโยกพลังงานมาให้กับ CPU เพื่อให้ boost clock ได้สูงๆ ต่อเนื่องยาวนานงานของเราเสร็จเร็วขึ้น หรืองานบางอย่างที่ต้องการพลังจาก จี พี ยู ก็ย้ายพลังงานให้กับ จี พี ยู เยอะๆ จี พี ยู เลี้ยงตัว clock สูงๆ งานก็เสร็จเร็ว หรือตอนเล่นเกม จังหวะไหนที่ CPU ต้องการใช้ จังหวะไหนที่ จี พี ยู ต้องการใช้ ก็สลับไปสลับมา หรือต้องการใช้พร้อมๆกันก็จัดสรรให้มันสมดุลที่สุดนั่นเองนะครับ ยุคนี้ยุคของ เอ ไอ และอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับ ก็คือในส่วนของระบบการระบายความร้อน ทาง Lenovo เรียกมันว่า Hyper Chamber Thermal Design เดี๋ยวผมถอดตรงนี้ให้ดูก่อน พลิกเครื่องมาดูด้านหลัง นี่จะมีช่องทางอากาศเข้า สอง ทางนะครับ โดยจะแบ่งเป็นของ CPU จี พี ยู แล้วก็อากาศร้อนจะไหลออกทางด้านหลัง โดยการออกแบบที่พิเศษไปกว่าปกติก็คือพัดลมออกแบบมาให้หมุนย้อนทางกันหรือสวนทิศทางกัน ถามว่าข้อดีของการออกแบบที่ทำให้พัดลมหมุนสวนทางกันแล้วมันได้อะไรก็คือสามารถลดเสียงรบกวนลงมาได้ในระดับหนึ่ง เพราะอะไร เพราะเมื่อความถี่ของเสียงที่อยู่ในทิศทางตรงกันข้ามกันมาเจอกัน มันจะหักล้างกันเอง ระดับเสียงที่ออกมาก็จะลดลงนะครับ และคราวนี้ไหนๆก็ให้ดูตัวเครื่องแล้ว เรามาดูเรื่องของการออกแบบกันเลยดีกว่า ออกแบบมาในลักษณะที่พูดได้ว่าเรียบหรูมาแบบเรียบๆ ไม่มีลวดลายอะไร มีเพียงแค่โลโก้ล็อกนะครับ แอล โอ คิว บริเวณนี้ แล้วก็โลโก้ของ Lenovo เอง แต่ก็ดูไม่ทื่อเพราะมีการเล่นมุมเล่นเหลี่ยม มองดูแล้วโฉบเฉี่ยวให้อารมณ์ถึงรถสปอร์ตนะครับ ตัวพอร์ต การเชื่อมต่อพอร์ต ไอ โอ ทาง Lenovo จะออกแบบมาเน้นให้อยู่บริเวณด้านหลัง ก็จะประกอบไปด้วย ยู เอส บี เอ สอง ช่องความเร็ว ห้า กิกะบิต เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง รองรับสูงสุด แปด เค หกสิบ แล้วก็ อาร์ เจ สี่สิบห้า หรือว่า แลน ความเร็ว up to หนึ่ง กิกะบิต นะครับ และสุดท้ายตรงนี้ช่องเสียบ อะแดปเตอร์ชาร์จ นั่นเอง ส่วนฝั่งด้านซ้ายมือของตัวเครื่องจะไม่มีอะไรโล่งๆนะครับ จะมาอยู่ในด้านขวามือ ขวามือนี่จะมีช่อง ยู เอส บี เอ ห้า กิกะบิต แล้วก็ช่องเสียบ headset หูฟังไมโครโฟนในช่องเดียวกัน สวิตช์ปิดตัวเว็บแคมนะครับ ซึ่งเว็บแคมนี่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็มี ยู เอส บี ซี ความเร็วสูงสุด สิบ จิกะบิต และรวมทั้งยังสามารถจ่ายพลังงานในลักษณะของ Power Delivery ได้ up to หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์อีกด้วย รวมทั้งปล่อยภาพออกมาได้นะครับ เป็น ดี พี หนึ่งจุดสี่ โอเค เอาละ ครบถ้วนในเรื่องของสเปค <coughs> ในเรื่องของความแรงจาก CPU คราวนี้กับความเป็น Gaming Notebook เรามาดูพลังในการเล่นเกมกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรจะถูกใจคอเกมขนาดไหนนะครับ ซึ่งขอ spoil ก่อนเลยว่าแรงเดี๋ยวมาดูกันเลย ดูกันแบบนี้แหละ เดี๋ยวผมเสียบที่นี่นะครับ แล้วก็เล่นเกมให้ดูเป็นพอเป็นสังเขปแล้วกันนะ ถ้าเกิดให้เล่นยาวๆนี่เดี๋ยวคลิปนี้ยาวอีกพยายามจะให้สั้นมากที่สุดนะครับ เอาละตัดกลับมาตรงนี้นี่ แล้วก็เปิดเกมเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เอาละนะ พร้อมแล้วสำหรับเรื่องของเกม โดยเกมแรกนะครับ ผมขอเริ่มที่ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ถือว่าเป็นเกม เอ เอ ตอนนี้ก็เล่นแบบปรับ High แล้วก็มี ดี แอล เอส เอส ช่วย ซึ่งก็ได้ frame rate ในระดับที่ หกสิบ บวกในหลายๆจังหวะนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้สบายๆเลยแบบนี้ หรือถ้าหากต้องการเฟรมที่มากกว่านี้ก็ปรับความละเอียดลงไปนะครับ จาก สอง เค ลงไปเล่น หนึ่งพันแปดสิบ พี นี่เป็นอะไรที่เหลือๆเลยล่ะ เฟรมนี่แตะร้อยกันเลยทีเดียว เอาละคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูเกมในส่วนของ Avatar บ้างดีกว่านะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างกับเจ้า ไอ อาร์ หนึ่งห้า ไอ อาร์ เอ็กซ์ เก้า ตัวนี้นะ ก็มาต่อกันด้วยเกม Avatar นะครับ การตั้งค่าก็ตามที่เห็นตอนนี้ความละเอียด สอง เค เปิด เอฟ เอส อาร์ แล้วก็มี frame gen ช่วยนะครับ แล้วก็เซตเอาไว้ที่ High ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ เฟรมจะออกมาน่าประทับใจขนาดไหนสำหรับคอเกม นี่ตอนนี้เฟรม หนึ่งร้อยหกสิบ กว่า อุณหภูมิ CPU นี่ถือว่าเซอร์ไพรส์นะ กับตัวนี้นะครับที่ไม่เห็นอุณหภูมิชน ที เจ Max หรือว่าอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศา C ส่วนมากก็จะเลี้ยงตัวอยู่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ นี่ถือว่าปกติเลยสำหรับอวตารที่ความละเอียด สอง เค ปรับ High นะครับ ถือว่าทำได้ดีเลย เราก็ได้เห็น frame rate ในระดับ หกสิบ บวกเช่นเดียวกัน ถือได้ว่าสบายๆเลยกับการเล่นเกม เอ เอ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจากนี้เราลองไปดูเกมแนว e-sport อย่างเช่น พับ จี แล้วก็ Warzone อีกสักเกมหนึ่ง จากนั้นก็เดี๋ยวมาสรุปภาพรวมกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง มันน่าสนใจขนาดไหน ตัวนี้ผมลองใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้ว ถือว่าโอเคเลยละเนี่ย หลายๆจังหวะนะครับ เฟรมก็ เจ็ดสิบ
The waterfall.
กว่า หกสิบ กว่า
Resistance base must be above it.
เท่ากับ ว่าเราสามารถเล่นเกมใหม่ๆ เกม เอ เอ แบบปรับสูงๆได้สบายๆเลย อุณหภูมิก็ไม่สูง ระดับเสียงรบกวนก็น่าจะพอได้ยินบ้างนะนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงกับว่าน่ารำคาญมากนัก ก็ต้องแลกเอาที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นโปรไฟล์ Custom นะครับ ซึ่งเปิดให้มันเป็นแบบว่า Extreme ทุกอย่างเลย โอ ซี จี พี ยู ด้วย นี่ก็คือผลที่ออกมานะครับกับการเล่นเกม อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปดีกว่า จะได้ประหยัดเวลานะครับ คราวนี้กับเกม พับ จี สังเกตดูนะครับ เฟรมนี่เป็นอะไรที่เหลือๆเลยทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวโดดร่มก่อน ปั๊บ นี่พุ่งลงไปเต็มที่ เฟรมเกือบ สองร้อย นะครับ ไม่มีปัญหา อุณหภูมิ CPU ก็กำลังดี แล้วก็ CPU โหลดนี่ชิลมากนะครับ ด้วย core thread อันมหาศาล clock เลี้ยงตัว สี่จุดสี่ สี่จุดสาม นะครับ โอเค ลงถึงพื้นแล้วกางร่ม เดี๋ยววิ่งเล่นให้ดูสักนิดนึงนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูเกม Warzone อีกเกมหนึ่ง นี่เห็นอย่างนี้แล้วสบายเลย ตอนนี้ความละเอียด สอง เค นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าตั้งค่าเกมยังไงบ้าง ไหนลูกทีมอยู่ไหนเมื่อกี้แวบๆ นี่ลงถึงพื้นแล้ว นานเฟรมเหลือๆ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ CPU โหลด ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ ตัวนี้บอกแล้วทรงพลังจริงๆ กับเรื่องของการเล่นเกม นี่ตอนนี้ก็ปรับตามพรบของ พับ จี นะครับ View Distance Ultra แล้วก็ที่เหลือก็ Very Low แต่อย่าลืมนะ ความละเอียด สอง เค มีปืนไหมเนี่ย ไม่มีปืนอีก อ่ะ เปิดให้ดูหน่อยนึงนะครับ การตั้งค่า นี่ความละเอียด สอง เค แล้วก็ เอฟ พี พี Camera โฟ นี่ หนึ่งร้อยสาม เลยนะครับ แล้วก็ Render Scale ร้อยเปอร์เซ็นต์ Very Low View Distance Ultra ซึ่ง อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ใช้เวลานิดนึงแล้วกัน หนึ่งพันแปดสิบ พี สำหรับท่านที่ต้องการแบบ อ่ะ เฟรมเยอะๆนะครับ ชิงความได้เปรียบ เฟรมที่ออกมาก็เพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหม่อมองฟ้าเป็นไงบ้าง หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรมเป็นอะไรที่เหลือเฟือเลย นี่ถ้าเกิดเป็นเกมแนว e-sport ซึ่งถ้าหากว่าอย่างเช่นเกมแบบ Valorant นะครับ เกม Apex Legends อารมณ์ที่ออกมานี่ก็ในลักษณะเดียวกัน เหลือๆ เล่นได้สบายเลย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือว่า สอง เค คราวนี้เดี๋ยวเราไปดู Call of Duty Warzone บ้างดีกว่านะครับ โอเค มาละสำหรับ Warzone นะครับ มาตัดมาดูที่นี่แบบชัดๆ นี่ตอนนี้ที่เล่นอยู่นี่เล่นที่ความละเอียด สอง เค นะครับ แล้วก็ปรับสุดด้วยนะเป็น Ultra เลย นี่ได้ไปอีกหนึ่งคิว เดี๋ยวเก็บใส่ จี ก่อน ปั๊บ เวลาเล่น Warzone Warzone นี่จังหวะจะคุยลำบากตลอดเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเล่นไปนานๆนี่ต่อเนื่องเพลินอีก คลิปนี้ยาวอีก แต่เอาหน่าอย่างน้อยๆก็เห็น อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึงก่อนหาที่ปลอดภัยนะครับ ว่าผมเล่นที่ สอง เค อยู่จริงๆนะ นี่ ดี แอล เอส เอส แล้วก็ Ultra นะครับ ที่ความละเอียด สอง เค นี่ถ้าเกิดเปิด หนึ่งพันแปดสิบ พี เฟรมก็เยอะกว่านี้อีกหน่อยนึงนะครับ จะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรม จะเห็นได้ว่าเล่นเกมแนว e-sport นี่สบายเลยนะครับ หรือจะเป็นเกม เอ เอ ที่เล่นให้ชมไปในช่วงแรกก่อนหน้านี้ อ่ะ พอตัดมา บทสรุปเลยดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวยาวนะครับ ทำไมไม่ยิงล่ะ โอ้ โยนระเบิดปาโต อ่า พอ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  เดี๋ยวผมปิดเกมก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปนะครับ โอเค ปิดเกมเรียบร้อยนะครับ คราวนี้มาว่ากันในส่วนของบทสรุปและกันนะ กับโน๊ตบุ๊กตัวนี้จากทาง Lenovo นะครับ ในรหัส หนึ่งห้า ไอ อาร์ เอ็กซ์ เก้า จากตระกูล LOQ ซึ่งคงจะได้เห็นกันไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกม หรือเรื่องของพลังจาก CPU โดยเฉพาะคนทำงานก็ได้ประโยชน์แบบเต็มๆ ด้วย Core Thread ที่มหาศาลของ Core ไอ เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ ส่วนคอเกมนี่คุณเล่นเกมได้สบายเลยนะครับ ที่ผมเล่นให้ดูจะเป็นเกม เอ เอ อย่าง Cyberpunk หรืออย่าง Avatar เล่นได้แบบ frame rate ปรับสุดนี่ได้เฟรมในระดับ หกสิบ บวก ส่วนถ้าเกิดเป็นเกม e-sport อย่างเช่น พับ จี หรือว่า Warzone เกมสุดท้ายที่เล่นให้ดูก็จะเห็นแล้วว่าได้เฟรมแบบ ร้อย บวกที่ความละเอียด สอง เค ด้วยนะ ทั้งหมดที่เล่นให้ดูนี่ สอง เค นะครับ ซึ่งหากใครที่กำลังมองหาโน๊ตบุ๊กสำหรับ gaming หรือคนทำงานอยากได้ CPU แรงๆ ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนกับราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็สามารถเล่นเกมได้ พกพาไปไหนมาไหนได้นะครับ เทคโนโลยีต่างๆ ครบครันตามยุคสมัย มีในส่วนของ เอ ไอ ที่ช่วยจัดการจัดสรรในส่วนของพลังงาน หรือจะเป็นระบบระบายความร้อนที่ได้เห็นกันไปแล้ว เช่นเดียวกันว่ามันสามารถรักษาอุณหภูมิของ CPU ไม่ให้ถึงจุด ที เจ Max ก็ช่วยให้ CPU สามารถเลี้ยงตัวด้วย Clock Speed ที่สูงได้ความแรงแบบเต็มๆตลอดเวลา ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ ส่วนถ้าหากว่าต้องการข้อมูลแบบเต็มๆเน้นๆ ละเอียดกว่านี้ติดตามชมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้มันแจ้งเตือน แล้วเดี๋ยวจะมีเวอร์ชันไลฟ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะมีอะไรแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลากันเข้ามารับชม แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม บายครับ